ปีชง
ครับอ๋อชงเหรอฮะ
ปีชงมะเสงเนี่ยจะชงใส่กุลนะครับแปลว่าปีกุลเนี่ยโดนหนักกับเพื่อนนะแต่ก็ไม่ได้แย่เสมอไปเพราะว่าการชงในทางโหราศาสตร์จีนไม่ได้แปลว่าจะซวยจะอะไรมันคือการเปลี่ยนแปลง
อา ครับ อืม
ปีกุลเนี่ยเราเกิดในฤดูหนาวใช่ไหมครับเป็นคนธาตุหนาวธาตุน้ำแต่ว่ามะเสงเข้ามามันเป็นธาตุไฟพลังงานร้อนมันเข้ามาแสดงว่ามันจะทำให้คนกุลเนี่ยเกิดความไม่สบายใจเกิดความอึดอัดพลังงานโลกมันพยายามจะบังคับให้เขาต้องปรับต้องเปลี่ยนนะครับแสดงว่าปีกุลต้องเปลี่ยนทั้งตัวเองเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนลักษณะการทำงานและแน่นอนเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนโอกาสในการลงทุนด้วย
ครับ ฮะ อืม
เขาอาจจะเล่น play safe นะครับเขาอาจจะลงทุนในสิ่งที่เขารู้อยู่แล้วหรืออาจจะลงทุนในความเสี่ยงต่ำมากๆเลยให้ลองไปทำอะไรที่มันเสี่ยงสูงขึ้นมานิดนึง
ครับ อา
จับจังหวะจับเทรนด์ต่างๆฝึกความเป็นคนทำอะไรง่ายๆให้ลองทำอะไรแบบไวๆดูบ้าง
อา อ๋อ challenge ตัวเองมาหน่อย
ถูกต้องนะครับนี่คือชงแล้วจะทำให้คนปีกุลเนี่ยโชคดีขึ้น
อา อ๋อคือเอาปีชงไม่ได้หมายความว่าคุณจะแย่เสมอไปถ้าคุณ
ไม่ได้แย่เสมอไป
challenge ตัวเอง
ถูกต้อง
เปลี่ยนสินทรัพย์ที่เคยลงทุน หาข้อมูลเพิ่มเติม
ถูกต้อง
ควรต้องค่อยๆเหมือนกับคนปีจอเมื่อกี้ไหมค่อยๆหาความรู้
ค่อยๆหาความรู้
ค่อยๆเติมพอร์ตเข้าไป
ถูกต้องครับ
อามีโอกาส success ใช่ไหมครับ
มีโอกาส success แต่ปีกุลสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้คือเขาต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน
อา
ถ้าเขาชนะใจตัวเองได้นะเขาทำได้ทุกอย่างเลยในปีนี้
ครับ